การดูแลทุเรียนในระยะเริ่มปลูกจนถึง สี่ ปีแรกนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงก่อนให้ผลผลิต ทุเรียนในระยะ หนึ่งถึงสี่ ปีแรกต้องดูแลอย่างดี เพราะว่าถ้าดูแลไม่ดี ทุเรียนเราอาจจะตายได้ อีกทั้งถ้าสะสมอาหารไม่เพียงพอ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ทุเรียนออกดอกและก็ติดผลได้ ในส่วนของการดูแลก็จะต้องประคบประหงมเป็นอย่างดี เรื่องที่เป็นปัญหาสำคัญของทุเรียนในช่วงนี้นะครับ ก็คือเรื่องของเชื้อราต้องมีการจัดการในเรื่องของน้ำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้น้ำ และก็ระบบจัดการระบายน้ำเมื่อมีน้ำท่วมขัง หรือว่าในช่วงของฤดูฝน ซึ่งเมื่อมีการท่วมขังของน้ำนะครับ ก็จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ หรือว่าเป็นแหล่งหมักหมมของเชื้อราไฟทอปธอร่า ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของโรครากเน่าโคนเน่าในส่วนของการดูแลสวนทุเรียนในช่วง หนึ่งถึงสี่ ปีแรกนะครับ ก็คือทุเรียนที่เริ่มปลูกนะครับ สำคัญก็คือเรื่องของร่มเงา โดยเฉพาะพื้นที่ปลูกในภาคอีสานที่มีสภาพอากาศที่ร้อน แห้ง ในช่วงการเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับ ร่มเงาจึงเป็นส่วนสำคัญ การปลูกพืชแซม ปลูกพืชเสริมโดยเฉพาะกล้วยนะครับ จึงเป็นพืชสำคัญ ซึ่งจะสามารถสร้างร่มเงาให้กับทุเรียนได้ในช่วงที่ทุเรียนยังไม่มีการเจริญเติบโตแต่ถ้าทุเรียนหลังปลูกใหม่ๆนะครับ ถ้าเราปลูกกล้วยก็คงจะไม่ทันที่จะพอให้ร่มเงาได้ ดังนั้นนะครับ การสร้างสแลนหรือว่าการทำสแลนบังแดด จึงจะสามารถช่วยบังหรือว่าให้ร่มเงากับทุเรียนปลูกใหม่ได้ การทำสแลนนะครับ หลักสำคัญก็คือการทำสแลนบังในทิศตะวันออก หรือว่าทิศตะวันตกนะครับ ต่อเนื่องกันนะครับ ในเรื่องของการให้น้ำก็สำคัญสำหรับทุเรียนปลูกใหม่ในระยะ หนึ่งถึงสี่ ปีแรกควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ โดยปกตินะครับ การให้น้ำก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีต่อวันต่อต้น เพราะทุเรียนเป็นพืชที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ ให้น้ำมากก็ไม่ดี ให้น้ำน้อยก็ไม่ดี ก็ต้องดูแลให้อยู่ในระดับที่กลางๆ ไม่ให้มีน้ำท่วมขัง ไม่ให้มีดินแห้งจนเกินไปนะครับ และก็ในช่วงหน้าฝนนะครับ สำคัญการให้น้ำก็อาจจะให้วันเว้นวัน อยู่ที่สภาพของดิน ถ้าฝนตกหนักสำคัญนะครับ โดยทั่วไปการปลูกทุเรียนถ้าเป็นพื้นที่ลุ่มก็ควรทำโคกนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มีน้ำท่วมขัง และถ้าในหน้าแล้งนะครับ ก็ควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ดินชื้นตลอดเวลา และถ้าในกรณีที่ฝนทิ้งช่วง จนถึงแล้งจัดนะครับ ก็ควรหาวัสดุคลุมดินเพื่อช่วยในการรักษาความชื้นของหน้าดินบริเวณโคนต้น ไม่ว่าจะเป็นฟางข้าวหรือว่าเศษหญ้าแห้งนะครับ นำไปคลุมบางๆบริเวณโคนต้นไม่คลุมหนาจนเกินไปนะครับจะทำให้เป็นการหมักหมมของพวกเชื้อราและก็แหล่งที่อยู่ของพวกแมลงหนอนเพลี้ยต่างๆการกำจัดวัชพืชก็เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะการดูแลหญ้ารอบโคนต้นนะครับก็ควรตัดหญ้าหรือว่าถากถางหญ้าอย่างน้อยปีละสองครั้งนะครับก่อนทำการใส่ปุ๋ยนะครับไม่ควรใช้จอบถากถางบริเวณโคนต้นของทุเรียนเพราะว่าทุเรียนเป็นระบบรากตื้นหากินบริเวณพื้นดินซึ่งจะส่งผลให้รากได้รับอันตรายฉีกขาด เมื่อรากฉีกขาดก็จะเป็นบ่อกเกิดของโรครากเน่าโคนเน่าในอนาคตได้นะครับ มาดูในเรื่องของการให้ปุ๋ยกันบ้างนะครับ สำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญในอันดับแรกเช่นกันนะครับสำหรับในการให้ปุ๋ยครั้งแรกหลังจากการปลูกทุเรียนนะครับก็ควรให้ปุ๋ยหลังจากที่ทุเรียนมีการแตกยอดอ่อนแล้วการที่ให้ปุ๋ยหลังจากการแตกยอดอ่อนนั้นก็เพราะว่ารากสามารถหากินได้ดังนั้นนะครับก็ควรมีการให้ปุ๋ยในช่วงนี้ ในส่วนของการให้ปุ๋ยควรให้บริเวณรอบทรงพุ่มโดยปกตินะครับรากจะออกมาตามบริเวณรอบทรงพุ่มเราควรให้ปุ๋ยห่างจากทรงพุ่มออกมาประมาณหนึ่งคืบเพื่อเป็นการเรียกรากหรือว่าทำให้รากแตกแขนงออกมา โดยใช้ปุ๋ยสูตรเสมอไม่ว่าจะเป็นสูตร สิบเจ็ด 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 หรือว่า สิบห้า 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 บวกกับ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ และก็ ยี่สิบหกจุดห้า แคลเซียมไนเตรตเพื่อเป็นการกระตุ้นให้แตกยอดอ่อน หรือว่าปุ๋ยสำเร็จรูปสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ในอัตรา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กรัมต่อต้น ร่วมกับธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมต่างๆซึ่งทุเรียนเล็กต้องการเพื่อการเจริญเติบโต ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมโบรอน เหล็กสังกะสีแมงกานีส ซึ่งธาตุอาหารดังกล่าวนะครับจะช่วยให้ใบอ่อนแข็งแรงพร้อมกับปุ๋ยทางใบสูตร ยี่สิบ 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 บวก ที อี หรือว่าสูตร สามสิบ ยี่สิบ สิบ บวก ที อี นะครับซึ่งธาตุอาหารพวกนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ตามร้านปุ๋ยยาหรือร้านเคมีเกษตรทั่วๆไป เมื่อทุเรียนย่างเข้าปีที่สองนะครับหลังจากการปลูกก็ควรให้ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 หรือว่าสูตร สิบหก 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 อัตรา หนึ่ง กิโลกรัมต่อต้นต่อปีก็ให้ปุ๋ยเท่ากับขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของทรงพุ่มนะครับแบ่งใส่ สองถึงสี่ ครั้งต่อปี เอาง่ายๆนะครับถ้าทุเรียนเรามีเส้นผ่านศูนย์กลางของทรงพุ่มอยู่ที่สามเมตรก็ควรให้ปุ๋ยเคมีปีละสามกิโลกรัมและก็สามารถแบ่งใส่ได้ สองถึงสี่ ครั้งต่อปีเป็นที่เข้าใจประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการให้ปุ๋ยคอกนะครับก็สำคัญเช่นกันควรให้ปุ๋ยเป็นบุ้งกีนะครับโดยให้ต่อต้นต่อปีการให้นะครับก็ให้เป็นสองเท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางของทรงพุ่มโดยให้สองครั้งต่อปี เอาง่ายๆนะครับ เหมือนที่ได้กล่าวมาข้างต้น ถ้าทุเรียนมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สาม เมตร ก็คูณสอง ก็จะเท่ากับ หก บุ้งกีนะครับ และก็ควรให้ปุ๋ยทุเรียนไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยเคมีนะครับ หลังจากการกำจัดวัชพืชอย่างน้อยปีละสองครั้ง ก็ให้ปุ๋ยแบบนี้นะครับ ไปจนถึงระยะปีที่สี่ ในเรื่องต่อมานะครับ ก็คือเรื่องของการตัดแต่งกิ่ง ในช่วงของทุเรียนปีที่หนึ่งถึงปีที่สอง ไม่ควรที่จะตัดแต่งกิ่งนะครับ ควรที่จะปล่อยให้ทุเรียนมีการเจริญเติบโตอย่างเต็มที่ ในปีที่สามถึงปีที่สี่ ก็ควรจะตัดแต่งกิ่งแขนง กิ่งแห้ง กิ่งกระโดง กิ่งที่เป็นโรค เหลือไว้กิ่งที่สมบูรณ์ กิ่งที่ขนานกับพื้นดิน ให้กิ่งล่างสุดสูงจากพื้นดินประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตร ในการตัดแต่งกิ่งควรตัดแต่งกิ่งที่ทับซ้อนกัน เพื่อให้แสงแดดสาดส่องจากปลายจนถึงโคนต้น การที่แสงแดดสาดส่องจากปลายจนถึงโคน ก็เพื่อการป้องกันเป็นแหล่งหมักหมม หรือว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพวกแมลงหนอนเพลี้ยต่างๆ และเรื่องสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อทุเรียนแตกยอดอ่อน ใบอ่อนของทุเรียนถือว่าเป็นอาหารอโนชะชั้นเลิศของพวกแมลงหนอนเพลี้ยนะครับ โดยเฉพาะพวกเพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยไฟลายแดงนะครับ ก็ควรที่จะฉีดพ่นสารกำจัดพวกเพลี้ยไฟลายแดงด้วย และสำคัญมากกว่านั้นนะครับ สำหรับทุเรียนเล็กก็คือเรื่องโรครากเน่าโคนเน่า โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนนะครับ ต้องดูแลจัดการเป็นพิเศษ ต้องมีการจัดระบบระบายน้ำให้ดี มีการปั้นโคก ไม่ให้มีน้ำท่วมขัง เพราะว่าการที่มีน้ำท่วมขังที่เป็นบ่อกเกิดของโรครากเน่าโคนเน่า ซึ่งจะทำให้ทุเรียนเราตายได้ และที่สำคัญนะครับ ควรฉีดพ่นสารป้องกันเชื้อราไว้ก่อน ไม่ควรปล่อยให้เกิดเชื้อราแล้วจึงทำการฉีดพ่นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาแล้วนะครับ มันจะแก้ยาก การฉีดพ่นป้องกันไว้คือวิธีที่ดีที่สุด การจัดการและก็การดูแลทุเรียนในระยะ หนึ่งถึงสี่ ปีแรกนะครับ ซึ่งเป็นระยะก่อนให้ผลผลิตก็มีข้อมูลประมาณนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ที่สามารถทำความเข้าใจได้ง่าย และก็นำไปปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่ของสวน และก็สภาพดินฟ้าอากาศของสวนนั้นๆนะครับ การปลูกทุเรียน คือการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด ชาวสวนทุเรียนแม้กระทั่งมืออาชีพก็มีปัญหาแก้ไขตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นมันตรวจความเปลี่ยนแปลงภายในสวน เมื่อมีสิ่งผิดปกติไม่ว่าจะเป็นโรค ลา แมลง หนอน เพลี้ย ก็จะสามารถป้องกันได้อย่างท่วงที นี่ก็คงเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆเช่นเคยนะครับ ที่คนเกษตรนำมาฝากกัน ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่เช่นเคย ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สุดท้ายก็ขอให้มีความสุขในการทำการเกษตรเช่นเคย เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ